สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บโนครัวทองนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมา พักผ่อนนะคะ ที่แก่งเลิงจานนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ เป็นแหล่งน้ำนะคะ แล้วก็ มี ถนนสำหรับ เดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ ขี่จักรยานนะคะ เพื่อออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวขอให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่คำปอน ขอบคุณหลายๆค่ะ พามา แก่งเลิงจานค่ะ เบิ่งตะเว็นกำลังตกดินค่ะ ตอน5 โมงนะคะ เขากระทบ พื้นน้ำค่ะสวย แต่ว่ากล้องบ่งามค่ะ เอากล้องรองมา รถเต็มเลยค่ะ กำลังหาที่นะคะ จอด <laughs> ยาวไปพู้นเลยค่ะพี่คำปอนยาวเหยียดไปพู้นเลยค่ะ ของกินก็อยู่อีกโซนพู้นนะคะข้างในพู้น ตะเว็นสีตกแมนค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สารพี ขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจมาชมพระอาทิตย์งามๆค่ะ ของแก่งเลิงจานนะคะพี่อยู่ในเขตจังหวัดมหาสารคามค่ะ ข้างไอ้ตรงเนี้ยก็ผักตบชวาเยอะมากนะคะริมนะคะผักตบชวายาวไปโน่นเลยค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ลงไปอยู่กลางนู่นนะคะเขาจะอยู่ริม สวัสดีค่ะคุณเสือขอบคุณนะคะ บรรยากาศดีใช่ไหมกำลังมานั่งชิลนะคะ ก็ ทุกคนก็มารีแลกซ์กันนะคะ ตอนเย็นๆ เพราะมันเป็นแหล่งที่ใกล้ในตัวเมืองที่สุดนะคะ ตรงเนี้ยแก่งเลิงจานคุณเสือเคยมาไหมคะ สวัสดีค่ะ ว้าวหลานชาย ไทยมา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  มีโซจูนะมื้อนี้เบียร์อีกนะคะเยอะแยะเลยนะคะขนมาเต็มลังเลย <laughs> มื้อคืนเขาก็ฉลองนะไทย แต่ว่าอาบ่ได้ฉลองนำหมู่นะคะ มื้อนี้ เขาก็เลยเอามาแก่งเลิงจานนะคะสวัสดีค่ะพี่สุชาติเลิฟหกขอบคุณนะคะ บรรยากาศดีครับ ดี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  ปานใดสิมาเที่ยว ปานใดสิกลับมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุชาติบอกสวัสดีทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้คนก็กำลังมากันเยอะนะคะ เพราะว่าเย็นๆนี้ก็ ที่นี่อากาศดีมาก มันไม่ร้อนนะคะ มันไม่ร้อน พอมันไม่ร้อนมันก็ดี สวัสดีค่ะ คุณสุพิศรานะคะ กลางบุญเฮือน ไอ้กลางบุญเฮือง บรรยากาศสวยมากเลยฮะ ใช่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มาคุณสุพิศรามาเที่ยวค่ะ อยู่ จังหวัด สารคามนะคะ แฮงเฮาส์ดีมากๆเลยค่ะ ลูกถีบจักรยานก็ไปนู่นนะคะรอบอ่างนะคะ รอบอ่างนี่ไม่แน่ใจว่ามันประมาณกี่กิโล แต่ ขอสารภาพนะคะถีบจักรยานไม่เคยรอบอ่างเลยค่ะ <laughs> ถีบจักรยานไปได้แค่ครึ่งทางทุกครั้งเลยค่ะที่ถีบ ไปได้แค่ครึ่งทางเลยค่ะ ไปไม่ถึงนะคะ ไปไม่ได้รอบอ่าง แรงไม่มี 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 คนเยอะมาก กำลังปูเสื่อปูสาดกัน สวยนะคะ สวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังตก สวยจริงๆไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ภาพนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมบรรยากาศสวยๆด้วยกัน กำลังจะรับละไวจังเลยอ่ะ ก่อนหน้านั้นยังลูกเบิ่มเลย ขอบคุณมากมากเลยค่ะ พี่นิพาพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแซบสวัสดีค่ะพี่นิพาพรพี่นิพาพรมาเบิ่งกับตะเวนกำลังตกดิน แองเรื่องจานค่ะ แม้ไวจริงๆดูสิฮะกำลังจะรับละแป๊บเดียวเอง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่นิพาพรจ๋า กระพริบตาไม่ได้เลยนะตะวันที่นี่ทำไมมันลงเร็วเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ พี่ก็เพิ่งจะ5 โมงนิดๆเอง พี่มาแข่งกีฬา ชื่อ อ๋อที่ ชื่อยางตลาด พี่มาแข่งกีฬา ยาง สนามกีฬายางตลาดเหรอคะ คุณสายเย็นก็พี่นิพาพรพี่หนูสวยงามมากใช่ค่ะดูสิรับไปละแป๊บเดียวเองนะคะโอ้โห หายจากพื้นน้ำแล้วค่ะ หายจากพื้นน้ำแล้วค่ะ เหลือ8ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะตะวันของเรา ตะวันไปแล้วนะคะ สวยจริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกแรงใจมาชมตะวันลับฟ้าด้วยกัน ตะวันตกดินสวัสดีค่ะพี่ติ๋มมาเบิงตะวันตกดินที่แก่งเลิงจานค่ะพี่ติ๋มไปละ ไปละ ลงไปแล้วเมื่อกี้ยังกระทบผิวน้ำอยู่เลยตอนนี้ลับไปแล้ว ขอบคุณนะคะพี่นิพพรพาหลานไส้มาก อำเภอยางตลาดโอ้แข่งกีฬาพี่ติ๋มก็ พี่บับนะคะสวัสดีค่ะคุณออนขอบคุณนะคะขออนุญาตกับคุณออนใส่ประแจได้ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยบอกทักทายพี่แซบขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจพี่ติ๋มงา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 มค่ะ เนาะบรรยากาศสวยๆมากันเต็มเลยพี่ติ๋มเดี๋ยวเขาให้แอบเบิ่งบรรยากาศรอบๆอันนี้ทางหน้าเขื่อนเนาะค่ะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้อัน ในตัวเมืองที่สุดออกมาก็บ่โดนนะคะแป๊บเดียวเองนะคะประมาณจากบ้านมาก็เต็มที่ประมาณ20นาทีค่ะถึงมันไกลมากนะคะก็ออกมา กินลมชมวิวนะคะพาเด็กน้อยมารีแลกซ์ออกกำลังกายมันสิบ่ได้เครียดมาก <laughs> อยู่บ้านหลายก็ได้ พี่สารพีก็ยังหัวใจกอดๆนะคะงาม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 พี่นิพพรใช้โปรไฟล์โรงเรียนอ๋อใช่ไหมคะอ๋อพี่นิพพร พี่สารพีหัวใจกอดๆน้องมัดสวัสดีป้าสวัสดีค่ะน้องมัดจ๋าขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจพี่ออนพี่ออนก็ติ๋มค่ะพี่ติ๋มก็พี่สารพีพี่ออนก็สวัสดีค่ะนะพี่พรพี่มองไปก็แดงๆเหมือนกันใช่ไหมโอ้ใช่ไหม สวย คุณออนวิวสวยค่ะใช่ไหม <laughs> สวยค่ะพี่มองไปก็แดงๆมาทักอีกครั้งสวัสดีค่ะพี่เพย์บอย สวัสดีค่ะมาทักอีกครั้งครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ พี่นิพพรพี่มองเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ คุณออนก็พ่อแม่นิพพรพี่สารพีหัวใจกอดกอดพี่นิพพรสวัสดีน้องติ๋มค่ะพี่สารพีหัวใจกอดกอดพี่ติ๋มเมื่อเช้าวิ่งมาราธอน ติด1 ถึง 50นักวิ่งมี400คนเข้าเส้นชัยคนที่9ได้เหรียญมาครองว้าวยินดีด้วยค่ะพี่ติ๋มค่ะแสดงว่าแข็งแรงมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพย์บอย เพย์บอยวันของเราก็ให้ หัวใจมา100%ขอบคุณมากๆนะคะพี่เพย์บอยจ๋า หายไปแล้ว <laughs> ตะวันลับฟ้าแล้วค่ะ ตะวัน ตกดิน เออเพลงนี้ก็พอนะไม่แน่ใจว่า ตะวันชิงพลบเนาะ แพรพลอยนะคะ ทักทายพี่ เพลย์บอยนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่เพลย์บอย พี่นิพพรสวัสดีลูกมาดนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ พี่อยู่ลำเอียงอยู่กันตั้งหลายคนดูสิมีแค่เลขหนึ่งหรือยังไงทุกคนเห็น ตอนนี้มีอยู่กี่ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยบรรยากาศ อยู่ริมหน้าเขื่อนนี่จะผักตบชวาเยอะเยอะแต่สวยๆค่ะ ขากล้องก็ไม่ได้เอามานะพี่ติ๋ม ทีแรกว่าจะไม่มาเพราะว่าสารภาพนะ ว่าจะอาบน้ำแล้วก็สระผมแล้วทีนี้ก็หลานชายบอกว่า ไปกินก่อนแล้วกลับมาค่อยอาบน้ำเพราะว่าก็ไม่อยากอาบค่ำมากอะค่ะ ก็เลยโอเคมาก็มาเขาก็อยากให้มา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณออนจ๋า ขอบคุณจริงๆค่ะ ไปแล้วตะวันของเรานะคะ แล้วทีนี้มันก็จะเป็นสีนะคะเปลี่ยนนะคะ สีแบบสวยมากเลยค่ะ สีน้ำกับสีของแสงพระอาทิตย์ที่ยังแบบร้อนแรงอยู่นะคะก็จะกระทบ ก็จะทำให้ น้ำของเรามันแบบ เกิด สองมิติขึ้นมานะคะทั้งฟ้าทั้งน้ำนะคะแยกไม่ออกแล้วนะคะอันไหนฟ้าอันไหนน้ำคราวนี้
ยืนยันน่ะร้านค้า
แยกไม่ออกเลยค่ะเพราะมันเหมือนกันเลยเนาะสีข้างล่างข้างบนเนี่ยถ้าแบบยก
ลูกค้ายอมรับมาแล้ว
ขึ้นไปอย่างเงี้ยดูดิ แยกไม่ออกเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่าน
แล้วก็ไปตรงย่างไกลมากเลยนะ
ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งรักมาอุ้มชู
ก็แต่รอตรงนี้ใช่ไหม
เชื่อประธาน ว่าที่ เรื่องต้องไปถือว่า
สวัสดีค่ะ คุณสกลสุภาสิทธิชาติ ศิลชาติไหม ทักทายหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ มี อะไรอะโทรศัพท์มาเครื่องเดียว ไม่สามารถเข้าไปตรวจช่องได้ ถ้ายังไง เม้นไว้ ใต้คลิปช็อตได้ไหมคะ จะได้เข้าไปให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ คุณ สกลสุภานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจสวัสดีค่ะชิวาว่ามาดูบรรยากาศ แก่งเลิงจาน แก่งเลิงจาน จังหวัดสารคาม ขอบคุณค่ะ ชิวาว่าขอบคุณเด้อ พี่ชิวาว่าสวัสดีนะคะ คุณออนทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ รถก็กำลังทยอยเข้ามาเต็ม ขอแอบส่องผู้คน ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไป ดูหน้าเขาเราเห็นข้างหลัง ก็เริ่มคนก็ทยอยเข้ามาเยอะๆแล้วนะ แต่สิ่งที่สนใจก็คือ ใบต้น จานนะคะ พี่สาวเขาบอกว่า อยากจะเอาไปทำไอ้ ข้าวหนมเทียน แต่ทางบ้านเราเขาก็เรียก ขนมหมกเนาะ อ้อก็เป็นนานมากแล้วนะคะที่ไม่เคยกินขนมที่เป็นขนมเทียนไส้เค็มไส้หวานที่ห่อจากใบ ต้นตาลเนี่ยเอ้ยต้นจากเอ้ยไม่ ดอกจานดอกจานพูดผิด เนี่ยค่ะมันมีต้นเนี่ยที่ใบมันอ่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ ใบมันอ่อนๆอยู่ต้นนั้นก็อ่อน ทางนี้ก็รู้สึกแก่ๆไป ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะ สวัสดีค่ะ คุณวิทูลขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ พี่คำปอนก็ยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาสั้นๆสัก20 นาทีเนาะ คงไม่ยาว เพราะว่า รู้สึกเมื่อย สวัสดีค่ะเพื่อนยะ ขอบคุณเด้อมาเที่ยวแกงเรื่องจาน สวยไหมเพื่อนภาพนี้ ภาพนี้ก็สวยนะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบฟ้ามันแดงๆ สีมันกระทบ น้ำ ดอกจานต้องมาเดือน4เดือน5ใช่โอ้งามมากตอนนั้นน่ะนางงามมากเลย มันจะสีส้มไปเพราะว่ามันต้นจานทั้งหมดเลยนะคะ แนวเนี่ยค่ะนู่นนะคะตั้งแต่นู่นมาเลยนะ แล้วก็ยาวไปนู่นเขาปลูกต้นจาน ต้นจานทั้งนั้นเลย นู่นค่ะยาวไปนู่นเลย ต้นจานทั้งนั้นเลย ก็อภัยนะคะมันมีรู้สึกว่ามันมีกลิ่น เขาย่างอะไรลอยมาไม่ได้เอาแมสมาด้วย สวัสดีครับเพื่อนยะ เพื่อนยะบอกสวย สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับชิวาว่าชิวาว่าคุณปิยะปิยะสวัสดีครับพี่คำปอนพี่คำปอนพี่นิพพรคุณพี่ปิยะสบายดีสบายดีครับ เพื่อนยะสวัสดีครับพี่นิพพรเพื่อนยะบอกว่าสวัสดีครับพี่ปุ๊กอ่ะพี่ปุ๊กมาเหรอ เรามองไม่เห็นพี่ปุ๊ก ไม่มีพี่ปุ๊กยังไม่มา ขอบคุณนะคะ คุณสกลถ้ายังไงก็กรุณาไปเมนใต้คลิปให้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้เข้าไปให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เอามาเครื่องเดียวค่ะเลยไม่สามารถเข้าไปดูที่ช่องได้ สวยดีค่ะน้องแซบใช่ค่ะพี่เนภพรน้องว่าสวยนะ ดูดิสีมันแบบกระทบกัน แล้วด้านโน้นมันเริ่มคล้ายๆมันเป็นเขาเรียกอะไรหมอกหรืออะไร ไอเป็นไอน้ำไหม ไอน้ำเริ่มขึ้นมานะคะแล้วมันก็จะเป็นแบบ ควันขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไร เราส่วนยางเดี๋ยวก็มาพี่ปุ๊กอ๋อทักไว้ก่อนใช่ไหม เออทักไว้ก่อน ทักไว้ก่อน ทักไว้ก่อนใช่ไหมโอเคทักไว้ก่อนเดี๋ยวทัก สวยเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มันมีนกด้วยนะนกบินวนรอบ นกมันจะกลับรังมันไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อยากกินส้มตำ อยากกินส้มตำแซ่บๆ เออมันเริ่มมีเป็นหมอกจริงๆนะคะทุกคนไม่ได้พูดเล่นนะหมอกเริ่มมาแล้วหมอกเป็นแบบ เป็นขาวๆขึ้นแบบมันลอยขึ้นแบบเป็นไออ่ะ ขาวๆขึ้นเต็มเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ สีตรงนี้สวย เด็กๆเต็มเลยค่ะ รอบแก่งนี่ รู้สึกไกลไกลเวลาเราถีบจักรยานนี่ทำไมมันไกลไกลแล้วกว่ามันจะถึงจุดหมาย พี่จอดไว้นะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูก็ลงแล้วค่ะเอาสัก20 นาที ผู้คนเยอะไปหมด ส่วนใหญ่ก็จะมีเด็กๆนะ ถีบจักรยาน อากาศเย็นบ่คุณแซม ก็บ่ปานใดนะคะทุกคนบ่ใส่เสื้อแขนยาวนะคะพี่คำป้อนดูสิอากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว ไม่ร้อนนะคะไม่มีเหงื่อ ก็สามารถกินน้ำแข็งได้ที่พี่อยู่มีส้มตำขายมากินเลย ด้านนี้ก็มีนู่นของกินเยอะมากพี่นิพาพรนู่น ของกินเยอะมากแต่ยังไม่ได้ไปนะเด็กๆก็ยังเขาไปซื้อแล้วแต่เมื่อกี้ก็แวะเซเว่นน่ะซื้ออะไรหลายอย่างอยู่ แค่เซเว่นก็จ่ายไปเกือบพันนะคะ ถ้าออกจากบ้านนี่ต้องควัก คนเยอะ สวัสดีค่ะน้องนุ้ยขอบคุณมากๆนะคะพามาเที่ยวแก่งเลิงจานค่ะ แก่งเลิงจานเมื่อกี้บรรยากาศดีมากเพราะพระอาทิตย์กำลังตกดินประมาณ5 โมงอะ พระอาทิตย์มันกระทบน้ำเนาะโอ้มีภาพเด็กด้วย ที่จะถีบจักรยานนะคะมื้อนี้บ่หนาวแม่นแม่นค่ะอุณหภูมิขึ้นนะคะอยู่บ้านมื้อเช้าน้องเช็กเบิ่ง บ่แม่นมื้อเช้าช่วงสายๆ21 องศา ก่อนหน้านั้นอยู่ในห้องนอนก็ยังโอ้โฮ18นะคะ17 18โอ้โฮมันจะหนาวอะไรนักหนาหนาวบ่ล้ำบ่เหลือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะน้องนุ้ยสวยสวยงามใช่ไหม พี่ชอบสีมันอะสีมันดูดิสีมันกระทบเดี๋ยวไปยืนตรงนู้น ว้าวว้าวว้าววิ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 ว จักรยานน้อย อ๋อ มันคือแบบมันแยกไม่ออกแล้วว่าพื้นน้ำหรือพื้นท้องฟ้าเนาะดูดิสีมันแบบ มันเหมือนมันเป็นมันเขียนไว้เลยอะดูดิ เฮ้ยสวย คุณวิทูล สวัสดีค่ะพี่ทองสวัสดีค่ะคุณจง พามาเที่ยวเขื่อน ไอ้บ่แม่นแก่งเลิงจาน อยู่ในเขตจังหวัดสารคามอะค่ะ วิวสวยช่วยค่ะใช่ๆสวยงามอะ งาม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  สวยจริงๆคันเอาอันขากล้องมาก็สิตั้งไว้โดดได้โดนอยู่แล้วบ่ได้เอาขากล้องมาโอ๊ยลืม จริงเราออกจากบ้านปกติสิบ่ลืมเดะหลานก็เร่งๆๆๆปั๊บๆๆๆขึ้นรถเพิ่นย้านยายบ่มา ก็เลยลืมฮอดขากล้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคนะได้ตั้ง22นาทีละ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ก็วันนี้ก็พามาชมวิวแบบ เวลาสั้นๆนะคะเพราะมันสวยเหลือเกินนะคะก่อนหน้านั้นอุ๊ยตอนนี้ก็ยิ่งสวยนกกำลังบินนะคะ บินเต็มเลยค่ะเขาคงจะกลับรังเขาแล้วนะคะทุกคน เนาะ บรรยากาศก็สวย แต่ด้านโน้นเอาขออนุญาตแพนไปตรงโน้นนะคะ ฟ้าตรงโน้น ตรงนู้นก็สวย เพราะว่ามันเริ่มแบบแสงแดงๆมันจะเลื่อๆขึ้นมา เขาบอกว่าค่ำๆมันก็ยิ่งจะเลื่อหนักขึ้นมา ก็จะเป็นก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็ชมวิวที่แก่งเลิงจานนะคะ ก็แบบสั้นๆเนาะ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่แวะเข้ามานะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย